ธิบายกันหน่อยนะครับว่าเมื่อ hiv เอดส์หรือว่าภูมิคุ้มกันบกพร่องมันเกิดขึ้นกับใครแล้วมันจะเป็นยังไงครับ
ค่ะ สำหรับเชื้อเอดส์เนี่ยนะคะเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้ว เชื้อเอดส์ก็จะติดได้ทาง เลือดนะคะทาง
ครับ สารคัดหลั่ง
น้ำลายสารคัดหลั่งนะคะ
อืม
ซึ่งเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยเชื้อเอดส์เนี่ยจะเข้าไปสู่จะเข้า เอาตัวเข้าไปสู่ในเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่ง
ครับ
นะคะที่ใครๆก็คงจะคุ้นก็คือ ซี ดี โฟร์
อืม
ซี ดี โฟร์ คืออะไร ซี ดี โฟร์ ก็เป็นเซลล์ที่อยู่ในระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ซึ่ง ตอนนี้เราลองมาดูว่าทุกคนเนี่ยมีระบบภูมิคุ้มกันหมดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราถึงมีชีวิตอยู่ได้ถ้าใครไม่มีระบบภูมิคุ้มกัน
อืม
ก็จะติดเชื้อได้ง่าย
ก็ที่เรียกว่า
แล้วก็จะเสียชีวิต
พอได้รับเชื้อ hiv เข้าไปก็คือภูมิคุ้มกันมันจะบกพร่อง
มันจะบกพร่องค่ะ
แล้วมันก็จะมีโรคฉวยโอกาส
ค่ะ
อืม
ที่เข้าไปทำให้ชีวิตนั้นเจอโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราลองมาดูว่าระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันสำคัญยังไง โดยเฉพาะเราจะเน้นไปที่ ที เอช cell นะคะ
ครับ
ซึ่ง
ที เอช cell นี้ก็จะเป็นกลุ่มเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับที่ทุกคนมีเหมือนกันหมดนะครับอันนี้เป็นธรรมชาติของทุกคนมีเหมือนกันหมดแต่ที่ไม่ธรรมชาตินั่นก็คือเวลาที่เราได้รับเชื้อตัวหนึ่งเข้าไปก็คือเชื้อ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
hiv
ค่ะ คราวนี้ก็จะพูดถึงระบบภูมิคุ้มกันแบบคร่าวๆง่ายๆนะคะ
ครับ
เรามาดูอันแรกก่อนว่าหน้าที่หลักของระบบภูมิคุ้มกันคืออะไร ระบบภูมิคุ้มกันนี้หน้าที่หลักก็คือว่ามันป้องกันและทำลายเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือทำหน้าที่กำจัดเซลล์ที่เสื่อมสภาพหรือว่าเซลล์ที่ร่างกายใช้ไปนานแล้ว
ครับ
นะคะให้หมดไปและอีกอันหนึ่งก็คือตรวจสอบการแปลสภาพของเซลล์ในร่างกายว่า
อืม
มันเปลี่ยนแปลงไปยังไงเช่นถ้ามันเปลี่ยนแปลงกลายเป็นเนื้อร้าย
ครับ
หรือมะเร็งขึ้นมาหรือเป็นเนื้องอกเนี่ย
ครับ
มันก็จะจัดการนะคะ
คือเซลล์เม็ดเลือดขาวกลุ่มนี้จะเป็นคนทำหน้าที่เหล่านี้นะครับ
ค่ะ
เขาเป็นเหมือนทหารในร่างกายของเรานะ
ไม่ได้
อืม
คะป้องกันด้วย
ครับ
อะไรที่มันเสียแล้วก็ต้องเอาไปทิ้ง
อ่าฮะ
นะคะอย่างนี้เป็นต้นแล้วคอยตรวจสอบว่ามีอะไรเข้ามารบกวนเราหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะทีนี้เราจะมาดูว่าเนื่องจากเม็ดเลือดขาวมันมีหลายชนิดนะคะเรามาแบ่งง่ายๆเป็นสามจำพวกจำพวกแรกก็ทำหน้าที่ทำลายเซลล์หรือสิ่งแปลกปลอมตัวที่สองก็สร้างภูมิ
ครับ
นะคะส่วนชนิดที่สามที่เราจะพูดเน้นหนักในวันนี้ก็คือ T helper cell หรือ ที เอช cell ซึ่งบทบาทสำคัญของมันก็คือทำหน้าที่ชี้นำ เม็ดเลือดขาวอื่นๆให้ทำงานเช่นมันไปบอกให้ เซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดที่หนึ่งไปทำลายเซลล์
ครับ อืม
ที่เข้ามาสู่ร่างกายเซลล์เชื้อโรคหรือไปบอกให้เซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดที่สองสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาต่อต้านเซลล์
ครับ
ที่แปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายนะฮะ
เขาเป็นเหมือนผู้บัญชาการนะคะ
น่าจะเป็น organizer ไหมคะ
เป็น organizer ที่จะคอยสั่งคนนั้นให้ทำนู่นทำนี่นะ
อืม
ค่ะ
คะ
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นความสำคัญของระบบภูมิคุ้มกันก็คือทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดำรงชีพอยู่ได้อย่างเป็นปกติคอยดูแลสุขภาพของเราป้องกันแล้วก็จัดการกับเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมต่างๆที่มันเข้าสู่หรือเกิดขึ้นในร่างกาย
ครับ
นะคะทีนี้ ซี ดี โฟร์ เนี่ยนะคะ ที เอช เซลล์เนี่ยก็คือ ซี ดี โฟร์ นั่นเองนะคะเป็นเซลล์ที่ติด
อืม
ซี ดี โฟร์ บนผิวเซลล์
ครับ
นะคะแล้วก็มีบทบาทที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าเป็น organizer แบบที่บอกอาจารย์เมื่อกี้นะคะมันจะทำงานยังไงมันก็ทำงานโดยการหลั่งสารชนิดต่างๆออกมา
อืม
ไปบอกให้คนนั้นทำไปบอกให้คนนี้ทำคือมันสารที่มันหลั่งออกมานี่เราเรียกไซโตไคน์
ครับ
นะคะมันจะสื่อสารกันด้วยไซโตไคน์ซึ่งโดยปกติ ซี ดี โฟร์ เนี่ยก็จะอยู่ในสภาพที่ที่เราเรียกว่า naive อาจารย์แปลเป็นภาษาไทยว่าไงคะ
ก็แปลว่าอยู่เหมือนคนไร้เดียงสา
อ๋อเป็นแบบคนไร้เดียงสานะคะ <laughs> ค่ะก็คือ ที เอช ศูนย์ เราจะใช้ตัวแทนเป็นศูนย์คือไม่ทำงานเมื่อ
ครับ
นี่คือเขาไร้เดียงสาถึงได้เป็นศูนย์ไงครับอาจารย์ครับ
อ๋อ <laughs> แล้วก็พอเจอเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายมันจะปรับเป็น ที เอช ชนิดต่างๆขึ้นมานะคะทีนี้สิ่งที่สำคัญ
อืม
ที เอช สี่ ตัวที่เราจะพูดถึงก็คืออันแรกถ้ามันเจอเชื้อแบคทีเรียเชื้อราเชื้อไวรัสหรือสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายมันก็จะไปกระตุ้นหลั่งสารไซโตไคน์ไปกระตุ้น ที เอช ศูนย์ เนี่ยให้กลายเป็น
ครับ
ที เอช ตัวที่หนึ่ง
อืม
นะฮะตัว H ตัวที่หนึ่งก็จะไปจัดการกับพวกเชื้อโรคทั้งหลายรวมทั้งมะเร็งเนื้องอกด้วย
ครับ
คราวนี้ไม่ naive แล้วใช่ไหมครับ
ไม่น่าอีกแล้ว
ไม่ naive แล้วพอเจอปัญหาไม่ naive ครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดเจอพวกเชื้อพยาธินะฮะหรือว่าสิ่งที่ไปก่อให้เกิดภูมิแพ้
อือฮึ
มันก็จะเปลี่ยนไปเป็น ที เอช ตัวที่สอง
ครับ
นะฮะแล้วก็ไปจัดการนะฮะอีกอันหนึ่งก็คือที่สำคัญที่เพิ่งค้นพบใหม่ๆเลยเมื่อสัก หกเจ็ด ปีมาที่ผ่านมานี้ก็คือเราพบว่า
อืม
ที เอช ศูนย์ เนี่ยยังปรับตัวไปเป็น ที เอช ตัวที่ สิบเจ็ด
ครับ
ค่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่เป็น ที เอช สาม
อ่ะไม่เรียงกัน
ไม่เรียงค่ะ เพราะว่าเขาจะเนื่องจากเขาค้นพบไซโตไคน์ก่อน ไซโตไคน์เนี่ยเขาเรียงเป็น
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาเรื่อยๆอ่าที่ที่มันหลั่งออกมานะคะจนกระทั่งมาถึงตัวนี้เราพบเป็น ที เอช เอ่อเป็นไซโตไคน์ตัวที่เป็น
อืมฮึ
interleukin ตัวที่ สิบเจ็ด
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเซลล์เม็ดเลือดขาวตรงนี้ก็เลยเรียกเป็น ที เอช สิบเจ็ด นะคะซึ่ง ที เอช สิบเจ็ด นี่ก็จะหลั่งสารไปจัดการคล้ายๆกับตัว ที เอช หนึ่ง
ครับ
คือจัดการกับเชื้อโรคทั้งหลายเซลล์เนื้องอกมะเร็ง
อืม
นะคะแต่ว่าฤทธิ์ของมันสูงกว่า ทีเอชหนึ่ง
อืม อืมฮึ
อะไรที่ ที เอช หนึ่ง จัดการไม่หมด ตัวนี้จะไปทำหน้าที่จัดการจนหมด
แปลว่าเป็นทหารที่เก่งกว่า
ค่ะ
นะคะถ้ารายนั้นจัดการไม่ได้รายนี้ต้องเป็นกองหนุนไปจัดการต่อ
ใช่ค่ะ <laughs> แล้วก็นอกจากนี้เรายังพบว่ามันมีอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ ที เอช ศูนย์ เนี่ยยังปรับสภาพไปเป็นตัว T regulator หรือเราเรียกว่า regulatory T cell นะ
ครับ
อันนี้ก็ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของ ที เอช ทั้งสามตัวนั้นอีกทีหนึ่งว่าคุณไม่ควรจะเยอะเกินไป คุณไม่ควรจะน้อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใครดูหนังจีนจะรู้จักนะคะตำแหน่งผู้คุมกฎค่ะ
อืม
<laughs> หนังจีนจะมีผู้คุมกฎ
ค่ะทีนี้บางคนเนี่ยทำไมถึงเป็นมะเร็งทำไมถึงเกิดโรคได้ง่ายทำไมแค่จามใส่นิดเดียวก็ติดหวัดได้รุนแรง อันนี้ก็เนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันไม่สมดุล
อันนี้ไม่แค่ไม่สมดุลนะฮะอ่า
ค่ะ ระบบภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็คือระบบภูมิคุ้มกันที่พร้อมที่จะต่อสู้กับทุกอย่าง
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เป็นมะเร็งก็แสดงว่าระบบภูมิคุ้มกันเขาดี
อืม
คนที่เป็นมะเร็งก็เพราะระบบภูมิคุ้มกันเขาอาจจะบกพร่องไปบางอย่าง
อืม
นะ
ไม่สมดุล
ค่ะเพราะฉะนั้นระบบภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลก็คือระบบการทำงานนั้นผิดไปจากปกติอาจจะมากเกินไปน้อยเกินไป
ครับ
อาจจะมีบางตัวมากเกินกว่าที่ต้องการอาจจะมีบางตัวน้อยกว่าที่ต้องการอาจจะมีบางตัวขี้เกียจทำงานอาจจะมีบางตัวขยันเกินเหตุอะไร
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะก็อันนี้ก็จะทำให้ร่างกายเกิดโรคชนิดต่างๆขึ้นมาได้
ประมาณนี้
ครับ
นะคะทีนี้ภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกาย
อืม
มันจะปรับตัวมันเองใช่ไหมคะพอมันปรับตัวมันเองเนี่ยเพิ่มสมมติว่ามันปรับให้เพิ่มขึ้นเพิ่มไปแล้วไม่ยอมลดลง
อืม
ทีนี้มันก็จะเด่นขึ้นมาใช่ไหมพอมันเด่นมันสามารถควบคุมระบบภูมิคุ้มกันได้เลย
ครับ
อันนี้ก็จะก่อให้เกิดโรคขึ้นมาแล้วแต่ว่าตัวไหนเด่นนะฮะ
อืมฮึ
ซึ่งอันนี้คิดว่ารายละเอียดเราคงไม่พูดถึงเราจะไปพูดถึงตัวที่สำคัญก็คือ ที เอช สิบเจ็ด
ครับ
นะฮะซึ่งตัว ที เอช สิบเจ็ด เนี่ย ถ้ามันเกิดเพิ่มขึ้นมา มันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันร่างกาย โดยเฉพาะกับเชื้อโรค เนื้องอกมะเร็ง เชื้อโรคก็ได้ทั้งแบคทีเรียไวรัส แล้วก็เชื้อรานะฮะ แล้วก็ถ้ามันปรับขึ้นไปแล้ว มันก็จะมี T regulator คอยมาควบคุมอีกทีว่า เอาแล้วนะ ตอนนี้คุณทำงานเสร็จแล้ว
กลับบ้านกลับช่องซะ
คุณกลับ กลับมาสู่ระดับปกติได้ละ
อืม
เพราะฉะนั้น เราวันนี้ เดี๋ยวมันจะมีการพูดเรื่องภูมิคุ้มกันบกพร่องเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้เราจะบอกเพียงแต่ลงท้ายว่าระบบภูมิคุ้มกันที่สมดุลเนี่ยมันจะต้องเกิดจากความสมดุลของตัว
ครับ
T helper cell ทั้ง สี่ ชนิด
ครับ
มาแล้วมันถึงจะทำงานได้เป็นปกติค่ะ
ตัวหนึ่ง
มันมีอาการยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ตอนนั้นเป็นเป็นที่นิ้วหน่อยตอนแรกครับ
เริ่มจากที่นิ้ว
ครับ
ขึ้นเป็นเหมือน
มัน
เป็นปื้น
มันเป็นสะเก็ดสะเก็ดอยู่หน่อยเดียวครับแล้วก็สักพักก็มาขึ้นที่หัว
อืม
ตอนนี้เป็นสะเก็ดแล้วก็ไปหาหมอเขาบอกเป็นสะเก็ดเงิน
ครับ อาการของสะเก็ดเงินเกิดจากอะไรครับ
เหตุที่มันเกิดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากคนคนนั้นเนี่ยมีลักษณะความผิดปกติทางยีนนะฮะ
ครับ
ซึ่งจะทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยสามชนิด มันไปกระจุกกันหรือว่ามันไปบริเวณผิวหนังค่อนข้างเยอะ
อืมอืม
ที่ ตัวเซลล์ภูมิคุ้มกันที่ไปก็คือตัว T T helper เนี่ยมีอยู่สามตัวคือ
ครับ
T helper ตัวที่หนึ่งตัวที่สองและตัวที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ฮะ ตัวที่หนึ่งกับตัว ที่สอง สองตัวนี้มันจะหลั่งสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอาการอักเสบเกิดขึ้น
อืม
ส่วนตัว T ที่สิบเจ็ดเนี่ยมันจะหลั่งสารสองตัวก็คือ interleukin สิบเจ็ดกับ interleukin ตัวที่ยี่สิบสอง
ครับ
ซึ่งสารทั้งสองตัวเนี่ยเมื่อมันไปอยู่บริเวณแถวเนี้ยมันจะกระตุ้นการแบ่งตัวของ
ผิวหนัง
ผิวหนังอย่างรวดเร็วซึ่งโดยปกติเนี่ยผิวหนังเนี่ยมันจะแบ่งตัวดันขึ้นมาเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณยี่สิบแปดวัน
อ่า อ่าฮะ ครับ
แต่คนที่เป็นจะสะเก็ดเงินเนี่ยจะใช้เวลาเพียง สามถึงสี่ วัน
อ๋อแล้วใครเป็นคนชี้ทางสว่างว่า บิมมันช่วยได้ฮะ
อ๋อผม search เน็ตดูครับ
search จากในเน็ตดู
ครับ
อ่าฮะคุณ search ว่าอะไร
ก็แก้โรคแก้สะเก็ดเงินยารักษาแก้สะเก็ดเงิน
แล้วก็เจอ
ครับ
เว็บไซต์ของเราเลย
ครับเจอคุณกิ่งเว็บไซต์คุณกิ่ง
อ่าฮะ อ่าฮะสูตรสีอะไรฮะ
สีส้มครับ
สีส้มอืมเป็นแคปซูลสีส้ม
ครับผม
ทานยังไงครับ
ทานเช้าสองแล้วก็ก่อนนอนสอง
ทานอยู่นานแค่ไหนรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงครับ
เดือนแรกกระปุกแรกอะครับ
อืม
ตอนแรกมันจะเหมือนเป็นมากก่อน แล้วพอกระปุกที่สองนี่ประมาณสักกลางกระปุกนี้หายไปเลย
หมดกระปุกแรก
ขึ้นกระปุกที่สองกลางนี่ก็เริ่มแบบหายไปแล้วจนแม่ทักเอ๊ะมันหายหมดแล้วข้างหลัง
ตอนนั้นทานอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ทานอย่างเดียวครับ
ทานอย่างเดียวครับอาจารย์ครับเกิดอะไรขึ้นครับสูตรสีส้ม
ตัวสำคัญที่สุด คือ interleukin สิบเจ็ด
อืม
นะฮะที่ไปเร่งการผลัดผิวค่อนข้างจะมาก
ครับ
เพราะหน้าที่ของเราคือลดตัวนี้เลย เป้าหมายคือลดตัวนี้เลยนะครับ
อืม
แคปซูลที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยมันลดตัวนี้ได้ได้ชัดเจนนะฮะจากองค์ประกอบที่เราใส่เข้าไปเราปรุงแต่งเพื่อจะลดตัวนี้โดยเฉพาะนะครับ
ครับ อืม อือฮึ
เมื่อมันลดลงไปได้อาการ การที่จะไปเร่งการผลัดผิวมันก็จะลดลงนะครับ อาการก็จะดีขึ้นเอง
ครับ
เอ่อทีนี้ที่ใช้คือแคปซูลอย่างเดียว ใช้น้ำมังคุดด้วยหรือเปล่าครับ
อืม
ไม่ได้ใช้ครับ
อ่าถ้าใช้น้ำมังคุดควบด้วยอ่ะก็จะดีมากๆ ก็จะยิ่งเร็วใหญ่นะครับ
อ๋อ
ผมให้ดู เอ่อกราฟที่ทำให้ ทำที่จะบอกว่าทำไมผมถึงพูดเช่นนั้นนี่คือเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นจากการกินน้ำมังคุด ดูไอ้กลุ่มที่สามของกราฟนะครับ นั่นคือ ที เอส สิบเจ็ด
ครับ
จะเห็นว่าตัวหนึ่งที่ต่ำลงไปชัดเจนมากเลยคือ interleukin สิบเจ็ด นะครับ และนี่คือผลจากการกินน้ำมังคุด วันละซองในวันที่ สิบห้า นะครับ
เอาละทุกวันนี้ก็แข็งแรงดีนะฮะ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณมโนครับ